ทัพภาคที่ 3 นะคะผนึกกำลังกับโรงพยาบาลสวนปรุงไป kick off ค่ะโครงการเสริมสร้างพลังใจทหารไทยกองทัพภาคที่ 3 โดยมีการตรวจแล้วก็มีการประเมินภาวะสมดุลกายใจนะคะให้หน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดน่านนำร่องเป็นพื้นที่แรกเลยค่ะ ที่สโมสรค่ายสุริยพงษ์มณฑลทหารบกที่ 38 อำเภอเมืองจังหวัดน่านพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเสริมสร้างพลังใจทหารไทยกองทัพภาคที่ 3 โดยความร่วมมือค่ะของโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิตที่นำทีมเสริมสร้างพลังใจเขตสุขภาพที่ 1 มาให้บริการประเมินภาวะนะคะสมดุลกายใจของกำลังพลค่ะซึ่งเป็นรถโมบายนะคะจะมีรถโมบายเองเนี่ยคลายเครียดหรือว่ารถเพื่อนใจที่เป็นเปรียบเสมือนโรงพยาบาลเคลื่อนที่ด้วย เนื่องจากกำลังพลของกองทัพภาคที่ 3 ต้องปฏิบัติภารกิจในหลากหลายมิติ เช่นการป้องกันชายแดน การสกัดกั้นยาเสพติด รวมถึงการช่วยเหลือประชาชน จึงอาจทำให้เกิดความเมื่อยล้า มีความเครียดสะสมด้วย เสี่ยงต่อการเป็นโรคจิตเวชค่ะ อย่างเช่นโรคไบโพล่าและก็โรคซึมเศร้า ที่อาจจะนำไปสู่การสูญเสีย ดังนั้นการให้กำลังพลได้รับพลังใจ พร้อมที่จะฟันฝ่าและเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตอย่างเข้มแข็ง แล้วก็มีความสุขอย่างยั่งยืน จึงถือว่ามีความจำเป็น โดยกองทัพภาคที่ 3 ค่ะเริ่มดำเนินการในจังหวัดน่านเป็นพื้นที่แรกระหว่างวันที่ 5-9 กุมภาพันธ์ ประกอบด้วยมณฑลทหารบกที่ 38 กรมทหารพรานที่ 32 กองพันทหารม้าที่ 10 แล้วก็กองพันทหารม้าที่ 15 กรมทหารม้าที่ 2 นั่นเองค่ะ ส่วนแม่ทัพภาคที่ 4 นะ